สวัสดีครับ ก็เปิดประชุมสำหรับในส่วนของเทคนิคนะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนะครับ ดัชนีเนี่ยก็ยังคงเดินหน้าต่อได้นะฮะแต่เรามองเรี่ยวแรงที่เคยมีอยู่มีเนี่ยดูเหมือนว่าจะน้อยลงทุกวันนะครับ โดยดัชนีเนี่ยพยายามประคองตัวอยู่เหนือ อี เอ็ม เอ ห้า วันนะครับ ที่ขยับขึ้นวันละนิดวันละหน่อยนะฮะเท่านั้นเพราะเมื่อดีดตัวขึ้นครั้งใดเนี่ยกราฟราย หกสิบ นาทีนะครับ ก็จะก้าวเข้าเขต overbought อย่างรวดเร็วนะฮะระยะสั้นเนี่ยจึงมีแต่ความผันผวนนะฮะช่วงนี้เนี่ยจึงต้องพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะครับ ส่วนมุมมุมมองทางเทคนิคเนี่ยจึงยังคงเดิมก็คือดัก rebound ที่แนวรับนะครับ ซึ่งเป็น อี เอ็ม เอ ห้า วันแล้วก็ สิบ วันตามลำดับนะฮะแล้วก็เน้นขึ้นขายบางส่วนที่แนวต้านเช่นเดิมนะครับ แต่หากลงต่ำกว่า อี เอ็ม เอ สิบ วันนะครับ ให้ถือเป็นจุด cut loss สำหรับการเก็งกำไรรายวันนะครับ โดยแนวต้านเนี่ย ระยะแรกเรามองไว้ที่ร้อยเอ่อพันสองร้อยสี่สิบนะครับ แนวต้านถัดไปก็มองไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด ส่วนแนวรับเนี่ยแรกก็มองไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเก้า นะฮะแนวรับถัด ที่สองก็มองไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสี่ จุดนะครับสำหรับหุ้นแนะนำสี่ตัวนะครับ ตัวแรกก็คือตัว เอ โอ ที นะครับเอ่อก็สร้างฐานบน อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า วันนะฮะจนเริ่มมีแรงดีดตัวกลับขึ้นมาได้นะครับ เพราะมีสัญญาณซื้อจากเครื่องมือ อาร์ เอส ไอ นะครับ ในขณะที่ Modified Stochastic เนี่ยก็ดูเหมือนจะให้สัญญาณตามมาเร็วๆนี้นะครับ ก็แนะนำเก็งกำไรนะครับ แนวรับเรามองไว้ที่ หกสิบหก บาท ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ แนวต้านมองไว้ที่ หกสิบแปดจุดห้าศูนย์ ถึง หกสิบเก้าจุดสองห้า บาทนะครับ cut loss ก็ที่ หกสิบห้า บาท ตัวถัดมาก็คือตัว ที ที เอ นะครับก็น่าลุ้น rebound ต่อนะฮะหลังราคาเนี่ยเบรกแนวต้าน อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า วันขึ้นมาได้นะครับ โดยเริ่มมี volume ไหลกลับเข้ามาอีกครั้งนะครับ ในขณะที่เครื่องมือระยะสั้นมีสัญญาณซื้อชัดเจนนะครับ ก็แนะนำเก็งกำไรนะครับ โดยแนวรับเรามองไว้ที่ สิบห้าจุดหก ถึง สิบห้าจุดสี่ นะครับ แนวต้านก็มองไว้ที่ สิบหกจุดสาม ถึง สิบหกจุดห้า นะครับ cut loss ก็ที่ สิบห้า บาทนะครับ ตัวที่สามก็คือตัว ที วี โอ นะครับ ก็มีสัญญาณขายจาก Modified Stochastic นะฮะซึ่งอยู่ในเขต Overbought นะครับ ราคาหุ้นเนี่ยจึงไม่น่าจะมีแรงขึ้นต่อนะฮะน่า short sell แล้วรอซื้อคืนแถว อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า วันนะฮะ แล้วก็ cut loss หากดีดตัวขึ้นเหนือ ยี่สิบแปด บาทนะครับ ก็แนะนำ short sell นะครับ แนวรับก็มอง ยี่สิบห้าจุดห้า นะครับ แนวต้าน ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า นะครับ cut loss ก็ ยี่สิบแปด บาท ตัวสุดท้ายตัวไทรีนะครับ ก็เบรกแนวต้าน อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า วันนะครับ ด้วย volume หนาแน่นนะครับ เครื่องมือในระยะเครื่องมือเนี่ยให้สัญญาณซื้อนะครับ โดยเฉพาะ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ กลับมายืนเหนือ Zero Line ได้นะฮะ แนวโน้มเนี่ย วิ่งหาแนวต้านถัดไปที่ อี เอ็ม เอ สองร้อย วันนะครับ ก็แนะนำเก็งกำไรนะครับ แนวรับมองไว้ที่ สามจุดสี่สี่ ถึง สามจุดสี่ศูนย์ บาท แนวต้านก็คือ สามจุดเจ็ด ถึง สามจุดแปด บาทนะฮะ cut loss ที่ สามจุดสามหก บาทนะครับ ปิดการประชุมสำหรับในส่วนของเทคนิคครับ